เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะกับการเดินหน้าช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นก็เริ่มมีความชัดเจนขึ้นในระดับหนึ่ง เมื่ออธิบดีกรมราชทัณฑ์ออกมาเปิดเผยว่ารายชื่อฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษให้กับพันตำรวจโททักษิณของกลุ่มคนเสื้อแดงจำนวนสามล้านหกแสนรายชื่อนั้นได้มีการตรวจสอบเสร็จสิ้นแล้วพบว่าจำนวนรายชื่อสองล้านรายชื่อมีตัวตนจริงส่วนที่เหลือพบว่าชื่อและนามสกุลไม่ตรง แต่อย่างไรก็ตามทางกรมราชทัณฑ์ได้รวบรวมรายละเอียดทั้งหมดส่งให้พลตำรวจเอกประชาพรหมนอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพิจารณาแล้ว ซึ่งในเรื่องนี้ทางด้านของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเรื่องนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องมีการตรวจสอบชื่อผู้ยื่นถวายฎีกาว่ามีความถูกต้องและเป็นไปตามหลักเกณฑ์หรือไม่และจะต้องมีการประสานให้ยืนยันเจตนาในการยื่นถวายฎีกา ซึ่งจะต้องทำเหมือนกับกรณีอื่นและในอดีตสมัยรัฐบาลพลังประชาชนก็มีกรณีเทียบเคียงที่หากมีการหลบหนีคดีฝ่ายบริหารจะมีความเห็นไม่นำเรื่องยื่นถวายฎีกาจึงเห็นว่ารัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องปฏิบัติให้เป็นมาตรฐานเดียวกันโดยไม่มีการทำเพื่อพวกพ้อง ส่วนที่มองว่านายกรัฐมนตรีเป็นน้องสาวพันตำรวจโททักษิณนั้นนายอภิสิทธิ์กล่าวว่ารู้สึกเห็นใจแต่การเป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องไม่มองเรื่องของการเป็นพี่น้องไม่ยึดติดที่ตัวบุคคลต้องดูรายละเอียดและหลักเกณฑ์เรื่องนั้นๆอย่างตรงไปตรงมา ขณะที่ประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้นล่าสุดทางพรรคเพื่อไทยนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยวันนี้มีการแถลงข่าวโดยยืนยันว่าต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่มีปัญหาแน่นอนเพราะบางมาตราขัดต่อระบอบประชาธิปไตยทำให้พรรคการเมืองนักการเมืองประชาชนอ่อนแอสุดท้ายประชาธิปไตยอ่อนแอด้วย อำนาจนอกระบบแทรกแซงได้ง่ายแต่จะเริ่มแก้ไขในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไม่ใช่ปีนี้ เพราะต้องแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนก่อน ส่วนรูปแบบการแก้ไขโดยการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาร่าง ยกร่างแก้ไขมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งสสรนั้นพรรคต้องมาคุยกันว่าแนวทางการแก้ไขก่อนเสนอให้รัฐบาล ส่วนการแก้ไขอย่างไรนายพร้อมพงษ์กล่าวว่าอยู่ที่คณะกรรมาธิการวิสามัญยกร่างรัฐธรรมนูญเพราะหากรัฐบาลหรือสสเสนอแก้ไขเองจะดูเหมือนว่าทำเพื่อพวกพ้องแก้ไขเพื่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ขณะที่ทางด้านของสำนักวิจัย เอ แบค โพ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เปิดเผยถึงผลการวิจัยเชิงสำรวจ เรื่องจุดยืนทางการเมือง ฐานสนับสนุนของสาธารณชนต่อรัฐบาลยิ่งลักษณ์หนึ่ง สามอารมณ์สามมุม ในหมู่ประชาชน จากกลุ่มตัวอย่าง สองพันหกร้อยสิบสี่ คนใน สิบเจ็ด จังหวัด พบว่าส่วนใหญ่หรือร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า ขออยู่ตรงกลาง ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด หรือพลังเงียบ ในขณะที่ร้อยละ สามสิบสามจุดหนึ่ง สนับสนุนรัฐบาล และร้อยละ เก้า ไม่สนับสนุนรัฐบาล เมื่อสอบถามถึงปัจจัยส่งเสริมที่ทำให้รัฐบาลอยู่ได้ไม่นาน พบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ แปดสิบสี่จุดหนึ่ง คือการทุจริตคอร์รัปชัน การกอบโกยผลประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้อง รองลงมาได้แก่การชุมนุมประท้วงทางการเมือง ความล่าช้าในการแก้ปัญหาเดือดร้อนของประชาชน ดีแต่พูดหลอกลวงประชาชน ไม่ทำตามที่สัญญา และกลั่นแกล้งข่มขู่ แก้แค้นไม่แก้ไข บ้าอำนาจของนักการเมืองตามลำดับ อย่างไรก็ตามประชาชนส่วนใหญ่ยังให้โอกาสรัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรทำงานต่อไป ขณะที่ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ไม่คิดเช่นนั้น ส่วนทางด้านของสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตได้ทำดัชนีการเมืองไทย โดยมีตัวชี้วัดทั้งการบริหารงานของรัฐบาล ฝ่ายค้าน ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน บทบาทสื่อมวลชนและอื่นๆรวม ยี่สิบห้า ประเด็น ซึ่งผลการสำรวจในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาพบว่า หนึ่ง ประชาชนให้คะแนนดัชนีการเมืองไทย ยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ ภาพรวมคะแนนเต็ม สิบ ได้ ห้าจุดห้าหนึ่ง คะแนน สอง ประชาชนให้คะแนน ยี่สิบห้า ตัวชี้วัดดัชนีการเมืองไทย โดยคะแนนเต็ม สิบ เรียงลำดับได้ดังนี้ สองจุดหนึ่ง ข่าวสารที่เผยแพร่จากสื่อต่างๆ ให้ประชาชนได้รับรู้ หกจุดสามสอง คะแนน สองจุดสอง ผลงานของนายกรัฐมนตรี หกจุดหนึ่งสี่ คะแนน สองจุดสาม การดำเนินงานของพรรคการเมืองโดยภาพรวม หกจุดศูนย์หนึ่ง คะแนน สองจุดสี่ การปฏิบัติงานของฝ่ายค้าน ห้าจุดเก้าหก คะแนน สองจุดห้า ผลงานของรัฐบาล ห้าจุดเก้าห้า คะแนน สองจุดหก การจัดการศึกษาสำหรับประชาชน ห้าจุดแปดหก คะแนน สองจุดเจ็ด การบริหารประเทศตามนโยบายที่ประกาศไว้ ห้าจุดแปดหนึ่ง คะแนน สองจุดแปด การพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า ห้าจุดแปดศูนย์ คะแนน สองจุดเก้า การมีส่วนร่วมของประชาชนและองค์กรอิสระ ห้าจุดเจ็ดหก คะแนน และ สองจุดสิบ สภาพของสังคมโดยรวม ห้าจุดหกเจ็ด คะแนน คุณผู้ชมคะส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่เรายังคงต้องติดตามก็คือประเด็นการโยกย้ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่เกิดขึ้น ซึ่งในวันนี้พลตำรวจเอกวิเชียรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กล่าวระหว่างการเดินทางไปตรวจเยี่ยมกำลังพลสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ถึงกรณีการถูกโยกย้ายจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ไปดำรงตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ว่า ไม่ว่าตนเองจะดำรงตำแหน่งใด และอยู่ที่ไหนก็ตามก็สามารถจะทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติและประชาชนได้เช่นกัน ขณะที่ทางด้านศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพหรือกรุงเทพโพลเปิดเผยผลสำรวจเรื่องความคิดเห็นคนกรุงต่อผลงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีและความเชื่อมั่นต่อว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ ห้าสิบสี่จุดหนึ่ง ไม่เห็นด้วยที่โยกย้ายพลตำรวจเอกวิเชียรในช่วงเวลานี้โดยให้เหตุผลว่าทำงานได้ดีอยู่แล้ว น่าจะให้โอกาสในการทำงานมากกว่านี้ เห็นว่าเป็นการแทรกแซงจากฝ่ายการเมืองและเปลี่ยนไปก็เหมือนเดิม ขณะที่ร้อยละ สี่สิบห้าจุดเก้า เห็นด้วยโดยให้เหตุผลว่าให้เหตุผลว่าไม่มีผลงานเด่นชัดคนใหม่น่าจะทำงานได้ดีกว่าและเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล ส่วนความเชื่อมั่นต่อพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ในการปราบปรามปัญหาบ่อนพนันยาเสพติดและอบายมุขในพื้นที่กรุงเทพมหานครหากมีการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพบว่าร้อยละ ห้าสิบสองจุดหนึ่ง ไม่เชื่อมั่นขณะที่ร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดเก้า เชื่อมั่น ส่วนปัญหาที่ต้องการให้ตำรวจเน้นแก้ไขมากที่สุดเป็นอันดับแรกร้อยละ สี่สิบเก้าจุดห้า คือปัญหายาเสพติด รองลงมาร้อยละ สิบเจ็ด เป็นปัญหาในแวดวงตำรวจเองเช่นการคอร์รัปชันรับสวยสินบน และร้อยละ สิบเอ็ด ปัญหาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยร้อยละ เก้าจุดแปด ระบุปัญหาการจราจร และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นประเด็นสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นทั้งหมดในรอบวันนี้ค่ะช่วงหน้าเราจะไปติดตามประเด็นที่เกี่ยวกับยุทธศาสตร์ของคนเสื้อแดงกันต่อช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก